Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมในเรื่องของความรักของชาวราศีมีนนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีมีนด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกในอดีตความรักของชาว ราศีมีนนะคะ 6 ไม้ 8 เหรียญ 4 ไม้ 8 ถ้วยและก็ไพ่5 เหรียญนั่นเองนะคะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกในอดีตกันเลยก็คือไพ่6 ไม้นั่นเองนะไพ่ใบนี้นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ เป็นคนที่รับราชการนะคะ หรือทำงานในแวดวง ราชการก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมีโอกาสได้ขึ้นเงินเดือนใหม่นะคะเลื่อนตำแหน่งใหม่นะคะในเรื่องของการทำงานทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเกิดความภาคภูมิใจในตัวของคนรักของตัวเองไม่น้อยเลยนั่นเองนะคะแต่อาจารย์รู้สึกว่าในอดีตนั้นคุณโฟกัสในเรื่องของการทำงานแล้วก็การที่ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ต่อมาก็คือไพ่8เหรียญนะคะ คือคุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งนะในการทำมาหากินในการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองในระดับหนึ่งนะคะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีมีนนั่นเองนะคะ แต่อาจารย์ก็รู้สึกว่ามีบางคนนะคะมีพยายามที่จะเก็บเงินนะพยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อที่จะแสดงให้คนรักของตัวเองได้รู้ว่าเขานั้นสามารถที่จะดูแลคุณได้ในอนาคต ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งตกลงปรงใจกันแต่งงานมีครอบครัวมีลูกด้วยกันนะคะ ฝ่ายคนรักก็จะได้รู้สึกมั่นใจนะคะในการที่จะสร้างครอบครัวร่วมกันนั่นเองนะ ต่อมาก็คือไพ่สี่ไม้ คือไพ่ใบนี้นะคะในช่วงอดีต เกิดความรู้สึกว่ามีความมั่นคงในชีวิตนะคะคุณก็มีการแบบได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหม่หรือว่าได้เลื่อนเงินเดือนใหม่หรือว่าได้เริ่มต้นทำงานอะไรใหม่ๆบางคนได้รับราชการหรือว่าทำงานในหน่วยงานราชการที่ตัวเอง เคยคิดว่ามันมั่นคงนะ งานราชการส่วนมากทุกคนก็จะคิดว่ามั่นคงเพราะว่าเกษียณไปก็ยังได้เงินบำนาญอะไรอย่างนี้นะคะ ในอดีตนะคะก็ รู้สึกว่าไพ่ใบนี้มันดีนะ บางคนก็พยายามที่ขยับขยายบ้านให้มันใหญ่โตขึ้นหรือว่าวางแผนที่จะสร้างบ้านนะคะ เพื่อที่จะมีความมั่นคงในระดับหนึ่งของชีวิตเพราะว่าชาวราศีมีนส่วนใหญ่จะคิดว่าถ้ามีบ้าน มันจะเป็นพื้นฐานของความมั่นคงในชีวิตนั่นเอง นะคะ แต่อาจารย์ก็ดูนะว่าส่วน อดีตนั้นชาวราศีมีนจะคิดเสมอว่าอยากให้ตัวเองนั้นมีความมั่นคงในชีวิตมาเป็นอันดับแรก ก่อนที่จะมาคิดในเรื่องของความรักนั่นเอง นะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่8ถ้วย คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นเดินหันหลังให้กับคู่หรือว่าคนรักของตัวเองทั้งที่ในใจอาจจะยังรักอยู่หรืออาจจะยังรักอยู่เต็มหัวใจหรือ บางคู่นะคะมีการเลิกลากันทั้งที่ยังรักกันอยู่อันนี้เป็นความรู้สึกที่ทรมานแล้วก็เจ็บปวดในความรู้สึกนะคะ อาจารย์คิดว่ามีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ บางคนอาจจะอยู่ไกลกันต่างจังหวัดหรือบางคนอาจจะอยู่ไกลกันจนต่างประเทศเลยอะไรอย่างเงี้ยเวลาอาจจะไม่ตรงกันคนนึงเป็นตอนเช้าแล้วอีกคนนึงเป็นตอนค่ำคนนึงกำลังจะนอนคนนึงกำลังจะตื่นอะไรประมาณนี้นะคะโดยเฉพาะคนที่คบหาดูใจกับชาวต่างชาติก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเวลาจะไม่ค่อยตรงกันนั่นเองนะคะ แล้วมีบางคู่ที่ความรักนั้นจบลงนะคะแบบอาการงงๆนะคะอยู่ๆก็ไม่คุยกันเลยอยู่ๆก็ไม่ตอบอยู่ๆก็ไม่อ่านไลน์อยู่ๆก็ไม่ติดต่อกันนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่จบลงแบบงงๆนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นไพ่5เหรียญ สำหรับไพ่ใบนี้นะ ทางไพ่ยิปซีไพ่ใบนี้เรียกว่าไพ่ยากจน ใครๆก็ไม่อยากจับได้ไพ่ใบนี้นะคะ อาจารย์จึงขอตีความหมายได้ว่าเวลาที่คุณลำบาก แทบจะหาใครมาช่วยหรือยื่นมือเข้ามาช่วยคุณนั้นแทบที่จะไม่มี แต่นะคะในวิกฤตยังมีโอกาส นะคะวิกฤตครั้งนั้นนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าใครทิ้งคุณไปในยามที่คุณลำบากหรือใครมาคบคุณแค่หวังแค่ผลประโยชน์เวลาคุณหมดผลประโยชน์เขาก็จากไป นี่เป็นบททดสอบได้ดีนะคะแล้วก็ขอให้จำเอาไว้ด้วยนะคะว่า ใครอยู่กับคุณในตอนที่คุณลำบากใครเดินจากไปในตอนที่คุณลำบากอะไรประมาณนี้ นะคะจะได้เตือนสติของตัวเองนะในการใช้จ่ายเงินนะคะ ถ้าเกิดว่าในอดีตคุณใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยมากจนเกินไปจนเอาเงินเก็บนั้นออกมาใช้แล้วเนี่ยอาจารย์รู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะลำบาก พอสมควรในการใช้ชีวิตนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะบางคนถึงขั้นล้มละลายมาแล้วก็มีนะคะพยายามประคับประคองแต่ว่าหนี้สินมันก็เพิ่มพูนขึ้นนะคะ รายจ่ายไม่มีนะคะ เท่ากับรายรับอะไรเงี้ย รายรับอาจจะดูไม่ balance กันแต่ถ้าเข้ามามือซ้ายออกไปมือขวาเลยก็มีนะ คะเป็นการใช้จ่ายแบบ ค่อนข้างฟุ่มเฟือยแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ออกเร็วเข้าเร็วออกเร็วอะไรประมาณนี้นะคะแต่สำหรับคนที่ทำงานแล้วก็รู้สึกว่ามันได้มาง่ายอ่ะ easy come easy go อะไรแบบนี้ มันเป็นเงินร้อนแล้วก็เป็นเงินที่ไม่ค่อยอยู่กับคุณง่ายนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคลิปในเรื่องความรักก็ตามอาจารย์ก็รู้สึกว่าชาวราศีมีนในช่วงอดีตนั้นค่อนข้างคิดในเรื่องของการทำงานแล้วก็ในเรื่องของการเงินเป็นหลักนั่นเองนะคะในเรื่องของความรักก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่คุณไม่ค่อยได้โฟกัส นะโอเคในช่วงอดีตชาวราศีมีนคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟธาตุดินธาตุน้ำนะคะ ต่อมาอาจารย์ขอดูไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีมีนนะ ไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีมีน ไพ่ใบแรกนะคะ เก้าไม้ เดอะมูน เด็กถือดาบ อัศวินถือเหรียญและก็ The Devil นะคะ นี่ก็คือไพ่ของชาวราศีมีนในช่วงปัจจุบันนะคะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลย ก็คือไพ่เก้าไม้นั่นเองนะคะ ไพ่เก้าไม้นะเป็นไพ่ที่ บอกให้รู้สึกว่ามันเป็นความพยายามอย่างมากนะคะของคนคนหนึ่ง บางที ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นพยายามที่จะปิดกั้นความรู้สึกของตัวเอง แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามที่จะเข้าหา นะคะไม่ว่าคุณจะปิดกั้นความรู้สึกไม่อยากจะมีความรักอกหักมาเยอะแล้วประสบการณ์แย่ๆในชีวิตความรักนั้นมาเยอะแยะมากมายแต่รู้หรือไม่คะว่า สำหรับไพ่ใบนี้เองแล้วนะบอกให้รู้เลยว่าคือแบบ คนหนึ่งพยายามที่จะเดินเข้ามาในชีวิตของคุณแต่คุณนั้นพยายามที่จะปิดกั้น นะคะหรือ ไม่เอาแล้วฉันพอแล้วความรักฉันอยากจะอยู่คนเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่มันมักจะเป็นแบบนี้ในเวลาที่คุณไม่พร้อมที่จะมีความรักความรักมักจะเดินเข้ามาหาคุณ ในเวลาที่คุณพร้อม ความรักมักจะวิ่ง ออกห่างจากตัวคุณ นะคะมันไม่ค่อยที่จะ balance กันสักเท่าไหร่นักอันนี้ก็คือในช่วงปัจจุบันในเรื่องความรักนั่นเองนะคะ สำหรับ The Moon นะคะ คือเป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มีความลับต่อคนรักของตัวเอง คืออาจจะมีเรื่องปกปิดหรือว่าปิดเอาไว้ไม่อยากให้คนรักรู้เพราะว่าอาจจะทำให้คนรักรู้สึกไม่สบายใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะพยายามที่จะโปรเทคความรู้สึกของคนรักนั่นเองนะคะ แต่อาจารย์ก็คิดว่ามีบางคู่นะที่คบหาดูใจกันมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วหรือกำลังจะคบกันก็ได้แต่อยากให้รู้กันแค่สองคน ไม่สามารถเปิดเผยความรักครั้งนี้กับใครได้เลยไม่สามารถไปเปิดตัวกับเพื่อนไม่สามารถไปเปิดตัวกับครอบครัวคนใกล้ชิดหรืออะไรก็แล้วแต่รู้แค่เราสองคน มันเป็นความรักที่ทำไมมันต้องปิดบังขนาดนั้นนะคะที่อาจารย์เห็นจากตัวไพ่ใบนี้นะคะนี่ก็คือความสัมพันธ์แบบหลบซ่อนนะคะหรือความสัมพันธ์แบบเปิดเผยไม่ได้คบกันแต่เปิดตัวไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะก็คือ Page of Swords คือไพ่ใบนี้สำหรับคนที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าชาวราศีมีน นะคะแฟนหรือคนรักของคุณนั้นจะเป็นคนที่ค่อนข้างดื้อรั้นหัวรั้นเอาแต่ใจตัวเองในช่วงนี้นะคะโดยเฉพาะช่วงปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีความคิดมีจุดยืนเป็นของตัวเองมีความคิดเป็นของตัวเองว่างั้นเถอะแล้วก็เอาความคิดของตัวเองนั้นเป็นใหญ่ นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครคบกับเด็กหรือว่าคบกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณในช่วงปัจจุบัน ต่อมานะคะก็คืออัศวินถือเหรียญ ไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าคุณเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียในเรื่องของความรักหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะในความรักครั้งนี้ที่ กล้าได้กล้าเสียในเรื่องของความรักนะคะทุ่มเทก็ทุ่มหมดหน้าตักเลยเวลารักก็รักมาก นะคะพยายามที่จะทุ่มเทพยายามที่จะเอาใจใส่พยายามที่จะหาเวลาให้พยายามที่จะหากำลังใจกำลังเงินกำลังทรัพย์เท่าที่จะทำได้ นะเขาเรียกว่ากล้าได้กล้าเสียในเรื่องความรัก มากพอสมควรเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะ บางคู่เนี่ยอาจจะมาจากถิ่นแดนไกลกันอาจจะเกิดอยู่ต่างจังหวัดกันหรือบางคนอยู่ต่างประเทศอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Devil เป็นไพ่ราศีมังกรมีชาวราศีมีนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมังกรอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ คือก็เห็นได้ชัดอยู่อีกนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนั้น เป็นคนที่ลุ่มหลงนะคะหรือว่ารักใครก็หลงเสน่ห์มัวเมานะคะ หลงในกามารมณ์นะคะไม่ว่าจะหลงในรูปรสกลิ่นเสียงนะคะ นี่อาจจะหลงเขาแค่ภายนอกเขาหล่อเขาสวยเขานั่นนี่นู่นนั่นแต่ไม่ได้ดูจากภายในของเขาเลย ว่าเขาหรือจิตใจหรือความคิดของเขานั้นเป็นยังไง เขาเรียกว่าเป็นความหลงมากกว่าความรักอันนี้ไม่ใช่ความรักนะ แล้วถามว่าใช่รักแท้ไหมอาจารย์ไพ่ The Devil ไม่ใช่นะคะ โอเค นี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีมีนนะคะ ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟ ธาตุลมธาตุดินแล้วก็ราศีมังกรนะ โอเคอาจารย์ก็จะมาดูให้กับชาวราศี มีนต่อนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนะ ว่าในอนาคตอันใกล้นี้คุณจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะ ไพ่ Death Temperance The Chariot Eight of Wands และก็ไพ่ Queen of Wands นะว้าว ไพ่ในเดือนพฤษภาคมของชาวราศีมีนในเรื่องของความรักนั้นได้ไพ่ Major Arcana ทั้ง 5 ใบเลยนะคะ มันน่าจะมีเรื่องใหญ่ๆเรื่องที่แบบ ที่คุณที่จะต้องรู้นะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะมาไล่เรียงที่ไพ่ Death ใบแรกเลยนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีพิจิก มีชาวราศีมีนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีพิจิกอยู่ก็ได้นะคะในตอนนี้นะ ไพ่ใบนี้นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นคนที่รักแรงแล้วก็เกลียดแรง อย่าทำให้เกลียดนะคะจากคนที่รักมากทุ่มเทมากจะอาจจะกลายเป็นหน้ามือเป็นหลังมือหรืออะไรก็แล้วแต่จะกลายเป็นรักที่อาฆาตได้ก็ว่าได้นะคะ เป็นความรักที่ฝังใจ นะ อาจารย์บอกได้เลยว่ารักหลายครั้งที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีมีนนั้นมีรักที่ยังคงฝังใจอยู่ นะคะหรือเป็นความรักที่มันลืมไม่ได้อะนะเวลาเรารักใครมากๆเวลาจบกันหรือว่าเกลียดใครสักคนหนึ่งเรารู้สึกว่าเกลียดแล้วเรามีความอาฆาต ไพ่ใบนั้น สำหรับไพ่เดทนั้นเป็นแบบนั้นนะคะรักแรงเกลียดแรง แล้วก็มีบางคู่นะคะที่จบความสัมพันธ์กันในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ นะคะแล้วก็ยังรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันฝังใจแล้วก็แค้นอยู่ในใจถ้าเกิดว่า เขานั้นทำให้คุณเสียใจหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจอาจจะทำให้รู้สึกว่ามีการแค้นฝังหุ่น เกิดความเกลียดแบบอาฆาตกันเกิดขึ้นได้นะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ต่อมานะคะ Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนูมีชาวราศีมีนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีธนูอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ คือในช่วงของความรักในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะอาจารย์คิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะพยายามที่จะชั่งใจพยายามที่จะเลือกนะคะมันเหมือนมีตัวเลือก2ตัวเลือกที่จะต้องเข้ามาในชีวิตนะคะอาจจะเป็นชาวราศีมีนก็ได้หรืออาจจะเป็นคนรักของชาวราศีมีนก็ได้ในช่วงนี้ที่จะต้องอยู่ในช่วงของทางเลือกนะคะว่าจะเลือกคบ เลือกที่จะคุยเลือกที่จะแต่งงานเลือกที่จะใช้ชีวิตคู่กับใครคือมันมาถึงทางแยกแล้วคุณก็ต้องเลือกแล้วอะไรประมาณนี้ค่อนข้างที่จะมีความลังเลใจมีความสับสนกังวลนะเผื่อบังเอิญคุณไปเลือกอีก ตัวเลือกที่2แต่คุณยังคิดว่าเอ๊ะตัวเลือกที่1มันก็ยังดีอยู่อะไรประมาณนี้ก็เลยเปลี่ยนใจมาเป็นตัวเลือกที่1แต่พอเลือกตัวเลือกที่1แล้วเอ๊ะ เสียดายตัวเลือกที่2จังเลย กลับไปเลือกตัวที่2อีกมันเป็นแบบนี้นะคะความรู้สึกสับสนวุ่นวายในชีวิตแล้วก็ในจิตใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในตอนนี้ที่รู้สึกแบบนี้นะคะกลัวว่าตัวเองจะเลือกผิดกลัวว่าตัวเองจะเลือกผิดพลาดนะคะแล้วชาวราศีมีนในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้จะมีเกณฑ์ย้ายบ้านใหม่ย้ายที่ทำงานใหม่ด้วย นะคะ โอเค The Chariot เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎ มีชาวราศีมีนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกรกฎอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ คือก็ไพ่ใบนี้นะก็ถือว่าเป็นเกี่ยวกับต่างประชาตินะคะต่างประเทศต่างภาษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะไปได้ดีบางคนกำลังฝึกฝนที่จะร่ำเรียนภาษาอยู่นะคะอยากจะได้แฟนเป็นชาวต่างชาติหรืออยากจะไปทำงานต่างประเทศอะไรก็แล้วแต่ นะคะมีแผนนะคะมี plan อยากจะไปสมัครหรือว่าอยากจะไปทำวีซ่าแล้วก็จะได้ ไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศหรือว่าไปเยี่ยมแฟนนะหรือสามีภรรยาที่ต่างประเทศนะคะไพ่ใบนี้สามารถไปได้ทั่วโลกเช่นเดียวกันนะคะ ไพ่ The Chariot นั่นหมายความว่าคุณอาจจะมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปเยี่ยมแฟนเยี่ยมสามีหรือเยี่ยมภรรยาหรือไปอยู่ที่ต่างประเทศเลยก็ได้ สำหรับไพ่ใบนี้หรือเขานั้นจะมีโอกาสได้มาเยี่ยม ชาวราศีมีนที่ประเทศของคุณก็ได้เช่นเดียวกันหรืออาจจะมาใช้ชีวิตที่ประเทศของคุณเลยก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้นะเพราะว่ามีหลายประเทศนะคะที่เป็นแฟนคลับอาจารย์แล้วก็ อาจารย์เจาะจงแค่เพียงประเทศไทยอย่างเดียวไม่ได้มีแฟนคลับชาวลาวด้วยนะแฟนคลับ เพื่อนบ้านด้วยนะคะ อาจารย์ต้องบอกว่าประเทศของคุณจะดีที่สุดนะคะโอเคไพ่ใบต่อมานะคะคือ Eight of Wands นะ คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับการงานโดยเฉพาะนะไพ่ไม้แต่ ในคลิปนี้อาจารย์อ่านในเรื่องความรักนั่นหมายความว่ากำลังจะมีโอกาสดีๆหยิบยื่นเข้ามาในชีวิตของคุณ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ถ้าเกิดว่าเดือนพฤษภาคมนี้คุณเจอคนดีๆสักคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณ นะขอให้คุณนั้น เขาเรียกว่าอะไร รับโอกาสดีๆนี้ไว้รับเขาไว้พิจารณา นะคะนะ คนดีๆโอกาสดีๆมันไม่ได้เข้ามาทุกวันในชีวิตของคุณคุณคิดแบบนั้นดีกว่านะคะ ต่อมานะคะ Queen of Wands สำหรับไพ่ใบนี้ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้โดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีมีนคุณจะเป็นคนที่ friendly เข้าสังคมเก่ง นะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร อ่อนโยนอ่อนหวานนะคะ นี่ก็คือบุคลิกลักษณะของผู้หญิงชาวราศีมีนในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เป็นพิเศษด้วยนะแล้วก็มองโลกในแง่ดีในเรื่องความรักคุณมองโลกในแง่ดีมากในเรื่องของการทำงานคุณโฟกัสในเรื่องของการทำงานมากบางทีทำงานทำงานทำงานนะคะบางทีอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาให้กับคนรักหรือครอบครัวหรือสามีหรือลูกๆหรือแฟนมากเท่าไหร่นัก นะคะเวลาทำงานคุณก็จะทำงานจริงจังไปเลยนะเวลาเข้าสังคมคุณก็จะเป็นคน friendly เข้ากับคนง่ายนั่นนี่นู่นนั่นนะ แต่บางทีอาจจะเกิดในเรื่องของ หึงหวงกันได้นะคะเพราะว่า ผู้หญิงที่ทำงานนอกบ้านโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีมีนในช่วงนี้ จะถูกเข้าใจผิดนะคะด้วยความที่คุณเป็นคน friendly แล้วก็เข้ากับคนได้ง่ายแล้วก็ผู้คนสามารถเข้าหาคุณได้ง่ายนะคะอาจจะเกิดในเรื่องของการหึงหวงกันได้นั่นเองนะคะ และไพ่ใบนี้นะเป็นไพ่ของศาสนาคริสต์นะ เป็นไพ่พระเยซูนะบางคนนับถือศาสนาคริสต์หรือบางคนนะอยากจะหันไปนับถือศาสนาคริสต์ ก็มี เช่นเดียวกันนะอาจจะเห็นว่าแฟนหรือว่าสามีภรรยาของตัวเองเป็นศาสนาคริสต์อยู่แล้วก็อยากจะเปลี่ยนไปเป็นศาสนาคริสต์หรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะ นะอันไพ่ใบนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่นะคะในอีกกรณีของผู้ชายชาวราศีมีนอาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณนะคะ จะมีภรรยาหรือว่ามีแฟนเนี่ยที่ทำงานเก่งมีความรับผิดชอบดี นะคะเธอเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมีความ friendly อันนี้คุณต้องเข้าใจเธอไว้ด้วยนะคะเพราะว่ามันจะ เกิดความหึงหวงกันได้ด้วยเธอ ด้วยการที่เธอเป็นคนที่ friendly เข้ากับคนได้ง่ายอะไรเข้าสังคมเก่งทำงานเก่งอาจจะมีคนนั้นคนนี้มาปรึกษาเธอ คุณก็คงเข้าใจเขาด้วยในการทำงานของเธอนะคะโอเคก็จะมีเรื่องเตือนประมาณนี้แหละ นะคะ ส่วนมากในช่วงเดือนพฤษภาคมชาวราศีมีนก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีพิจิกราศีธนูราศีกรกฎราศีธาตุไฟนะคะหรือว่าธาตุไม้นั่นเองนะ ต่อมาอาจารย์ขอสรุปไพ่นะคะให้กับชาวราศีมีนเลยก็แล้วกันนะ3ใบนะคะ King of Pentacles The Sun แล้วก็ Eight of Cups นะคะ King of Pentacles ถือว่าเป็นไพ่สรุปที่ค่อนข้างดีนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีมีนมีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับคนที่อายุมากกว่าคนแถมเขานั้น เป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะ นะคะ เป็นคนที่ร่ำรวยนะอาจจะเป็นคนที่เก็บเงินเก่งหรืออาจจะเป็นคนที่ร่ำรวยมาตั้งแต่ พ่อแม่ของเขาแล้วอะไรอย่างนี้ได้รับมรดกเป็นที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรก็แล้วแต่หรือเขามี ทำงานเกี่ยวกับหุ้นทำงานเกี่ยวกับการธนาคารอะไรก็แล้วแต่นะนี่ก็คือผู้หญิงชาวราศีมีนผู้ชายชาวราศีมีนก็จะประมาณว่า เป็นคนที่มีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองนะแล้วก็เป็นคนที่ดูมีฐานะ นะคะอาจจะครอบครัวคุณพ่อแม่คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะอยู่แล้วด้วยอะไรประมาณนี้แล้วก็ทำให้คุณนั้นสร้างเนื้อสร้างตัวได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เดอะซัน คือไพ่เดอะซันนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เป็นคนที่มีชื่อเสียงผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตาหรือว่าทำงานในแวดวงที่ผู้คนรู้จัก นะคะอาจจะเป็นตัวชาวราศีมีนเองหรืออาจจะเป็นคนรักของชาวราศีมีนเองก็ได้ที่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนเซนส์ดีนะคะถ้าเป็นนักทำนายดวงหรือเป็นหมอดูนี่ก็ถือว่าแม่นพอสมควรนะคะแล้วเวลาอยู่กับแฟนนี่จะชอบแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ้อนๆเป็นคนอ้อนเหมือนทำตัวเป็นเด็กเวลาอยู่กับแฟนจะเป็นคนขี้อ้อนนะคะอันนี้ก็คือไพ่เดอะซันต่อมาก็คือ Eight of Cups นั่นเอง ไพ่ใบนี้สำหรับคนที่มีคู่หรือว่ามีแฟนมีสามีภรรยาอยู่แล้วถือว่าเป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่ที่เกื้อหนุนนะคะอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขมาเติมเต็มซึ่งกันและกันแถมคู่ของคุณนั้นจะนำโชคลาภมาให้คุณด้วยนะบางคนอาจจะชอบเสี่ยงดวงอาจจะให้แฟนเป็นคนซื้อเป็นคนหยิบให้ก็มีโอกาสที่จะโชคดีนะคะในช่วงพฤษภาคมด้วยนะคะ โอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก็พอนะคะไม่ต้องเก็บไปใส่ใจก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ